สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามอีกคือเก่าเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นของลาวสามัคคี วันนี้เป็นวันที่ 14 นะคะ เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับดารามาดามในเด้อ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ เพราะว่าของซองสุวรรณ 3 งวดติดๆ พ่อแม่พี่น้อง มีใครได้ใครตามซองสุวรรณไหมคะ เพราะว่าลาวสามัคคีมีอยู่สามลาว ลาวแรกก็จะเป็นลาวสามัคคี ลาวที่สองก็สิเป็นลาวสามัคคี VIP ลาวที่สามก็จะเป็นลาว VIP เลยพ่อแม่พี่น้อง แล้วของซองสุวรรณเข้าไป 66 รอบแรกเนาะ ลาวสามัคคีออก 966 รอบแรก เข้าไปเต็มๆ แบบบ่ต้องกลับ แล้วก็สามงวดติดค่ะ งวดวันที่ 12 เข้าสองรอบเด้อค่ะเด้อ งวดวันที่ 12 เข้าสองรอบเป็นสองงวดติด รอบวันที่ 11 แตกสามตัวของซองสุวรรณเป็นจั่งใด ประวัติสวยงาม ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองมาไปต่อตามติดของซองสุวรรณ ผู้ใดสิเป็นแฟนคลับเพิ่น เตรียมตัวแคปหน้าจอ ซองสุวรรณให้มารูดลาวสามัคคีสามลาว 6 กับ 7 สองตัวสี่หาง 68 69 78 79 เบิ้ลจะเป็น 66 77 สามตัวสามหาง 678 679 667 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 7 รูดที่ 7 เน้นไปที่ 78 79 สามตัวเน้นสองหาง 678 679 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของเลขมีที่มาพ่อแม่พี่น้องค่ะ เลขมีที่มา ถือว่าผ่านเนาะ เพราะว่าเข้าไป 66 เมื่อคืน เมื่อวาน เมื่อคืนเนาะ เข้าไปที่ 66 มื้อนี้มื้อใหม่ตามต่อ วันนี้วันใหม่ไปต่อตามติดเลขมีที่มา ได้เป็นแฟนคลับอย่าละสายตา มีเข้ามีหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะเลขทุกตัวเนาะชอบของใครจิ้มของคนนั้นก็พออ้าวตามผู้ใดตามของคนนั้นในมือนั้นเนาะเอาให้ถึงที่สุดซะก่อนเฮาจังปล่อยจังว่าง เลขมีที่มาให้มารูด ลาวสามัคคี 3 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะ3กับ5 2ตัว4หาง30 31 50 51เบิ้ลก็จะเป็น33 55 3ตัว3หาง350 351 335 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่30 50 3ตัวเน้น2เน้นหางเดียวเม็ดเดียว350แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เอ้าเป็นของเซียนหนุ่มคือบ่ผ่านเนาะบาดนี้อ่ะกราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มา ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ เซียนหนุ่มขาเป็นยังไงเซียนหนุ่มเข้าคักๆแล้วตามแล้วหลุดบ่ เข้าคักๆแล้วหลุดกระจุยบ่ พุ่นน่ะ2งวดติดพุ่นได้พ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่มก็ได้ พุ่นน่ะเข้า2รอบ3รอบแล้วหลุดเลยวันที่13บ่ไปมื้อนี้ไปใหม่ วันนี้ไปใหม่10งวดติดผ่านมาแล้วนะเซียนหนุ่มเนาะเซียนหนุ่มให้มารูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ7 2ตัว4หาง58 59 78 79เบิ้ลก็จะเป็น55 77 3ตัว3หาง578 579 557 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่59 79 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว579แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามกะลุดคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ของมาดามกะลุดเนาะค่ะเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ อ่ะ ไปต่อของมาดามเป็นจังใดประวัติ เบิ่งจักหน่อยนี่ของเจ้า หาคู่บ่ได้เลยเนาะมาดามเจ้า สงสัยสิได้อยู่คนเดียวล่ะเจ้าเอาใส่ล่ะ วันที่12เข้าเนาะค่ะเนาะ แต่วันที่13หลุดมื้อนี้ไปใหม่วันที่14เด้อค่ะเด้อ วันที่14ไปใหม่ตามต่อตามติด ท่านผู้ใดเป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นตามไม่พ่อแม่พี่น้องไปนำกัน อ่ะมาดามให้วันนี้รูด ลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ2 2ตัว4หาง02 03 23 24เบิ้ลจะเป็น00 22 3ตัว3หาง023 024 002 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่02 23 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว023แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เอาเป็นรับนางฟ้าก็บ่ไปบาทนี้รับนางฟ้าว่าจังใดไทเฮา ห้องเฮาทำไมไม่ไปคะ เขาแล้วรูดเขาแล้วรูดบ่ไปมื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันใหม่ ของรับนางฟ้ากะเดินดีเด้อนะตื้อพุ่นเด้อนี่พุ่นน่ะ ของรับนางฟ้าใส่ล่ะ ของเพิ่น พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง เอามื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เลยเนาะค่ะเนาะวันที่11แตก3ตัวเด้อค่ะเด้อ13บ่ไป ไผเป็นแฟนคลับรู้กันดีมื้อนี้ไปต่อตามติด รับนางฟ้าให้มาเป็นตัวไหน ผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามอง รับนางฟ้าให้มารูด ลาวสามัคคี3ลาว2กับ4 2ตัว4หาง26 27 46 47เบิ้ลก็จะเป็น22 44 3ตัว3หาง246 244 246 744 274 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่46 74 3ตัวเน้น2หาง246 247แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร รุดหลายคนอยู่ทั่วนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นของล็อกกิ๊กพารวยกะรุดบาทนี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ ล็อกกิ๊กพารวยคนสวย ใจดีก็หลุดเหมือนกันวันนี้วันใหม่ไปใหม่ตามตัว ประวัติเป็นได้ล็อกกิ๊กเจ้า เข้า3งวดติดค่ะพ่อแม่พี่น้อง เข้าไป3งวดติดหลุดกระจุย มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ตามตัว ล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีให้มารูด ลาว สามัคคี7กับ8 2ตัว4หาง2ตัว4หางก็จะมี โอ้ยอยู่บ่ถึงพ่อแม่พี่น้องค่ะ2ตัว4หางก็จะมี ใส่อัน ความสามารถคนเด้อ2ตัว4หางก็จะมี70 71 80 81เบิ้ลจะเป็น77 88 3ตัว3หาง 780 781 778 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่70 80 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว780แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีเนาะเข้า3งวดติดหลุดกระจุยพ่อแม่พี่น้องไงขอโทษขออภัยแทนแฟนคลับเพิ่นเนาะ มื้อนี้ไปไม่ตามตัว ล็อกกิ๊กพารวยเป็นจังใดคือบ่ผ่านบ่เข้าบ่ปัง คือบ่ผ่านบ่เข้าบ่ปังไปใหม่ตามต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องคะ ของเก่าผ่านไปของใหม่เข้ามา อ่ะของเงินรับนะเอ้ยของเงินน้องนับเงินเป็นจังไดนับเงินค่ะ นับเงิน คือบ่ไปเนาะนับเงินเนาะ เข้าแล้วหลุดเนาะเข้าแล้วหลุดอ้าวมีเข้ามีหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นับเงิน2งวดติดแล้วหลุดนะคะมื้อนี้ไปใหม่ นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มารูด ลาวสามัคคี3ลาว2กับ9 2ตัว4หาง2 3 2 4 2 5 2 6 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไป2 5 2 6แคปหน้าจอถ้าใครจะตาม นับเงินคนสวยรวยทรัพย์เนาะไปต่อบาทนี้เป็นของไผ เบิ้ล99ก็บ่มีภูเขาตัวนี้เนาะ เบิ้ล99ก็ไม่มีใครไปตัวนี้ อ่ะไปต่อเป็นของช่อเชษใจกับขอบคุณขอบคุณน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งส่งแล้วกะขอบพระคุณหลายๆไปต่อเป็นของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ กะบ่ผ่านขอโทษขออภัย มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูดลาวสามัคคี4 4กับ6 2ตัว4หาง49 40 69 60เบิ้ลก็จะเป็น44 66 3ตัว3หาง469 460 446 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่6รูดที่6เน้นไปที่6960เด้อค่ะเด้อ2 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว469อ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็น ของเลขเด่นเด้อค่ะเด้อ เป็นของเลขเด่นนะคะเลขเด่น กะผ่านแต่ตัวร่องเด่นบ่มาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ตามต่อเป็นจังไดเลขเด่นเฮาเบิ่งประวัติจักหน่อยบ่ เดินดีอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง พุ่นเข้าดีคักอยู่เด้อพุ่นจับคู่พุ่น มันหลุดงวดนี้สิ หลายงวดแล้วเข้าจักงวดแล้วบ่เดี๋ยวสิทำสถิติไว้เนาะตั้งแต่วันที่6เดินมาตลอดพุ่นน่ะ เอามื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่รู้กันดีเนาะถ้าผู้ใดเบิ่งกันทุกวัน เลขเด่นลาวสามัคคีรูด3ลาว8เซียนดัง เด่นสุดๆ6เม็ดเดียว ตัวรองมี9กับ1จับคู่ก็จะได้แค่3หาง 6 9 6 1 9 1 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่น8เซียนดังกราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆที่ให้ตัวเลขแนวทาง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสามัคคีคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ